คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เจอกันอีกครั้งนะคะกับการแนะนำหนังสือดีน่าอ่านอีกเล่มหนึ่งที่มีบริการแล้วในสำนักวิทยาบริการของเราค่ะ ชื่อเรื่องไม่ต้องเลิกขี้อายก็ได้สิ่งที่ต้องการ หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานเขียนของโกโดโทคิโอะนะคะ แปลโดยอาคิรารัตนาภิรัตน์ค่ะ พูดถึงตัวนักเขียนกันหน่อยนะคะ คุณโกโดโทคิโอะเป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะที่มีความเก่งมากๆ งานเขียนของเขาได้รับความนิยมถล่มทลายจนขึ้นแท่นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งต่อเนื่องกันหลายปีซ้อนเลยค่ะ มีชื่อเรื่องหลายชื่อเรื่องนะคะ อย่างเช่นหนังสือ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ซึ่งเล่มดังกล่าวก็มีบริการที่สำนักวิทยาบริการของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ตัวผู้เขียนก็ยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ทำงานวันละไม่กี่ชั่วโมงก็สร้างรายได้มหาศาลต่อปีเลยล่ะค่ะ และยังเป็นอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างที่ตรงกับนิยามของคำว่าความสำเร็จ นะคะ แต่เมื่อพูดถึงตัวผู้เขียน มีจุดหนึ่งค่ะที่น่าสังเกตนั่นก็คือตัวผู้เขียนได้ยืดอกเปิดใจไว้ว่าตัวเขาเองนี่แหละคือมนุษย์ขี้อายตัวจริงเสียงจริง ทั้งพูดน้อยเก็บตัวและไม่ชอบเข้าสังคม ในแต่ละวันเขาสนุกกับการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆด้วยเงื่อนไขของการเป็นคนขี้อายนะคะ แต่เขาก็พบทางออกใหม่ๆที่น่าทึ่งเลยล่ะค่ะ โดยได้ถ่ายทอดเทคนิคที่ทำให้ผู้ชายขี้อายอย่างเขาประสบความสำเร็จไว้อย่างไม่กักวิชานะคะ มีครบมิติของชีวิตทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานไว้ในหนังสือเล่มนี้ เราเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า มีนักธุรกิจชั้นนำหรือคนที่สร้างแรงสั่นสะเทือนระดับโลกจำนวนไม่น้อยถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนขี้อาย และทำไมงานวิจัยถึงบอกว่า 60% ของคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นคนที่ชอบเก็บตัว คำตอบก็คือ ความขี้อายมีพลังพิเศษซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนิยามของคำว่าคนขี้อายอะค่ะแต่ละคนย่อมให้นิยามที่แตกต่างกันไป แต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะผู้เขียนได้กล่าวว่า คนขี้อาย ยังรวมไปถึงคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ด้วยนะคะอย่างเช่น ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้า คุยเรื่องสัพเพเหระไม่เก่งนะคะ แล้วก็รับส่งบทสนทนาไม่ได้ อึดอัดเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางความเงียบ จึงรู้สึกลนลานจนเผลอพูดเรื่องที่ไม่ควรพูดออกไปนะคะ แล้วก็ สร้างบทสนทนาที่ทำให้ทุกคนสนุกหรือเข้ากับบรรยากาศไม่เป็น อีกอย่างนะคะก็คือไม่กล้าแสดงจุดยืนของตัวเอง จะคอยเกรงใจคนรอบข้างอยู่เสมอ เข้ากลุ่มกับคนอื่นไม่ได้ หรือถึงจะเข้ากลุ่มแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นคนนอกอะค่ะ แล้วก็แคร์สายตาผู้อื่นนะคะ รู้สึกโดดเดี่ยว แม้ตอนที่อยู่กับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เปิดใจได้ ไม่กล้าเปิดใจกับใครนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้ม เหนื่อยเวลาอยู่กับผู้คน รู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่านะคะ ซึ่ง คุณสมบัติเหล่านี้นะคะ ของคนขี้อายนะคะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกกันแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ความขี้อาย มันจะเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ทำให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ถ้าหากว่าหลายๆคน กลุ้มใจกับเรื่องดังกล่าว หรือรู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตในสังคมได้ลำบากนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้คนขี้อายได้กลับมาทบทวนตัวเอง เริ่มต้นจากการรู้จักตนเอง แค่เพียงการยอมรับความจริงว่าตัวเองเป็นคนขี้อาย แล้วค้นหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากนิสัยขี้อายของตัวเองนี้ล่ะค่ะ ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานหรือความรักนะคะ ซึ่งหาก ท่านผู้ฟัง สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามหาอ่านได้จากตัวเล่มที่หมวดหนังสือ 158.1 ได้นะคะ จัดวางไว้ที่ชั้น 1 อาคารบรรณราชนครินทร์ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ARIT PODCAST ใน EP ถัดไปจะมีหนังสือเล่มใดมาแนะนำให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน โปรดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ